พระไทยนึกว่า ไว้วัน มองเห็นประตูก็ยังปิด พระไทยวิดวิน ไวไว ลองยกพระกร น้อยๆขึ้นค่อยๆประสาน ว่า อธิกา ขายันเห ตอนนี้เป็นเวลาคำขออย่าได้มี บาปกรรม หากน้องก่อความ รำคาญ ขยับคอ ปอกตึง เพื่อ ให้ทราบถึงพระกร น้องขออธิ กังรณโทษเอ๋ยนึกว่าโปรด หม่อมฉัน
ฝ่ายพระบรม บรรทมหลับ แต่พอ ขยับ พระกาย ได้ยินสำเนียง เสียงใสๆว่าเอ๊ะ ว่าใครพระกาล ว่าโกเอโส ใครว่า
มองฉันแล้วว่า มัดตี
เจ้าพญาย เวลานี้
มองฉันมัดสีนอนฝัน
นี่เจ้าฝันเป็นประการใด นี่อย่าเข้ามาในอาสม
ขอเดชะ องค์พระบรม น้องขอบังคม ทูลสาร
มาสีต้องเรา แต่อย่าเข้ามานี่มาสีต้องเรา แต่อย่าเข้ามา เพราะนี่เป็นเวลา วิ่งการ ว่าโกเวโสเสียงใครนั่นเสียงใครสิวะ
พระพุทธเจ้าข้า หม่อมฉันเองเพคะเจ้าพี่มัทรีเพคะ
โอ้โอมาสีเมียรักของพี่
เพคะ
เจ้ามีธุระอะไรอย่างนั้นหรือ
ข้าแต่องค์เจ้าพี่พระเจ้าเวสสันดร ที่หม่อมฉันเข้ามาในเวลาป่านนี้ ใช่ว่ามัทรีจะลืมคำมั่นสัญญา ที่เคยให้กันไว้ ที่กระหม่อมฉันมาในครั้งนี้หม่อมฉันมีเรื่องร้อนใจอยากจะมาทูลถามพระองค์เพคะ
มัทสีเมียรักของพี่ เจ้าบอกกับเสด็จพี่ว่าเจ้ามีเรื่องร้อนใจ เนี่ยเจ้าลองบอกกับเสด็จพี่มาสิว่า เจ้ามีเรื่องร้อนใจอะไรหรือ
พระองค์เพคะ กระหม่อมฉันร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของความฝันเพคะพระองค์
มัทสีเอ๋ย
เพคะเจ้าพี่
คนเราทุกคนเกิดมา ไม่ว่าหญิงหรือว่าชาย ไม่ว่าคนจนหรือคนรวย จะเป็นพระราชามหากษัตริย์ก็ล้วนย่อมมีความฝันด้วยกันทั้งนั้น บางคนก็ฝันดีบ้าง บางคนก็ฝันร้ายบ้าง แต่เมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วล่ะก็ เสด็จพี่คิดว่าเราหาความจริงอะไรไม่ได้สักอย่าง มันไม่จำเป็นที่มัทสีจะต้องมาหาพี่ค่ำมืดดึกดื่นเช่นนี้เลยมัทสี
พระองค์เพคะแต่ความฝันเช่นนี้กระหม่อมฉันไม่เคยฝันมาก่อนเลยในชีวิตเพคะพระองค์ นี่เป็นครั้งแรกเพคะที่ฝันน่ากลัวขนาดนี้
แล้วมัทสีเมียรักของพี่ฝันเช่นไร
พระองค์เพคะมัทสีฝันเห็นผู้ชายเพคะพระองค์
ตายแล้วมัทสี เจ้าบอกเจ้าฝันเห็นผู้ชาย
เพคะ
เจ้านอกใจเราหรือเปล่ามัทสี
ไม่เคยเพคะพระองค์ หม่อมฉันไม่เคยคิดจะนอกใจพระองค์หม่อมฉันรักพระองค์คนเดียว
เจ้าบอกเจ้ารักเสด็จพี่เพียงแค่คนเดียว
เพคะ
แต่เจ้าฝันเห็นผู้ชาย
เพคะพระองค์
เขาเห็นฝันเห็นผู้ชาย เขาแต่งกายอย่างไรหรือมัทสี
พระองค์เพคะผู้ชายคนนั้น รูปร่างโตดำ ก็ไม่ดำเท่าไหร่หรอกครับอ้วนใหญ่ นั่งใส่แว่น ยิ้มเหมือนพระสังฆจายนี่เลยพระองค์
เออ
โอ้ไม่ใช่ขออภัยครับ รูปร่างโตดำล่ำสันสูงใหญ่น่าเกลียดน่ากลัวพระองค์ไหมคะนอกจากร่างกายจะน่าเกลียดน่ากลัวแล้วการแต่งกายของชายผู้นี้ก็ผิดแปลกประหลาดเขานุ่งผ้าได้ย้อมฝาสีแดง หูทั้งสองข้างคาดด้วยดอกไม้แดงในมือถือดาบคมเขียวฟันแวบระเรืองแสงเป็นพระองค์
แล้วเขาทำยังไงต่อมัทสี
พระองค์เป็นข้าเข้าถีบเข้าตะวันบานประตูให้พังลงและตรงเข้ามาหาหม่อมฉันฉุดกระชากหม่อมฉันมาเซ ให้ล้มลงด้วยห อานุภาพ แล้วเขาก็ใช้ดาบในมือฟันที่ประกอบพระหม่อมฉันให้ขาดกระเด็นดิ้นอยู่แดนนานตอนนั้นยังไม่พอยังได้ควักเอาดวงตาผ่าเอาดวงใจของมัทรีไป ถึงแม้เป็นความฝันเราหม่อมฉันมัทรีจะร้องขอความเมตตาจากชายผู้นี้สักเพียงใด ชายผู้นี้ก็หาได้มีความเมตตาต่อกระหม่อมฉันไม่ แล้วชายผู้นี้ก็วิ่งหนีไป กระหม่อมฉันตกใจตื่นจากความฝันพระองค์เพคะหม่อมฉันรู้ว่าเป็นความฝันแต่มัทรีไม่สามารถที่จะข่มใจให้หลับเพื่อรอให้รุ่งสางสว่างและเสด็จมาหาพระองค์ได้หม่อมฉันจึงมาเวลานี้ แม้จะขัดต่อคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ ว่าจะไม่ไปมาหากันในยามค่ำคืนควรไม่ควรนั้นแต่จะโปรดอาจจะโทษมิพ้นเกล้าช่วยทำนายความฝันให้หม่อมฉันมัทรีด้วยเป็นพระองค์ว่าฝันครั้งนี้ร้ายหรือดีเป็นพระองค์
เอาเถิดมัทรีเมียรักของพี่ เจ้าเข้ามาหาเสด็จพี่ในยามค่ำคืนดึกดื่นป่านนี้ เสด็จพี่ทำนายความฝันให้กับเจ้า แต่เจ้าฟังคำพี่ให้ดีนะน้องรัก เจ้าจงอยู่แต่ด้านนอก ไม่ต้องเข้ามาด้านใน เดี๋ยวรอพระเวสสันดร จะทำนายความฝันนี้ให้กับเจ้าเอง โสโพธิสัตโต เมื่อสมเด็จพระเวสสันดรได้ฟังคำบอกเล่าความฝันจากพระนางมัทรี พระองค์ก็ทรงทราบด้วยความฉลาดของพระองค์ว่าโอละนอ วันพรุ่งนี้จะมีด้วยข้าพิธีคาหกยาจกจะมารับพระราชทานกัณหาชาลี พระองค์ก็รู้สึกปลื้มพระหฤทัยเป็นอย่างมากว่าโอละนอพระโพธิญาณที่เราหวังเอาไว้ นี่มันใกล้เข้ามาทุกขณะ มันใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว แต่ถ้าเราจะบอกความจริงให้กับพระนางมัทรีไป มัทรีจะต้องไม่ยอมเข้าป่าอย่างแน่นอน มัทรีจะต้องขัดขวางในการทำทานของเราอย่างแน่นอน ทางที่ดีแล้ว เราจะหากุศโลบายมาหลอกให้พระนางมัทรี นั้นตายจากความจริงซะก่อน ดูก่อนมัทรีน้องรักของพี่ ความฝันที่มัทรีบอกพี่มานั้น เมื่อดูตามโหราศาสตร์ของพราหมณ์แล้ว ถ้าหากว่ามีใครฝันเกิดขึ้นในลักษณะเช่นนี้ มันไม่มีภัยอะไรหรอกมัทรี เพราะอะไรเล่า ความฝันนี้มันไม่ใช่ความจริงเสมอไป ถ้าหากความฝันเป็นความจริงเสมอไปแล้วเราก็มัทรี เราปุถุชนย่อมฝันต่างๆกันไปบ้าง ฝันอย่างโน้นบ้าง ฝันอย่างนี้บ้าง แต่ตื่นขึ้นมาแล้วหาความจริงอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะมัทรี ขอให้มัทรีจงพิจารณาด้วยสติปัญญาด้วยว่า เรามาอยู่กลางป่าณเวลานี้ เหมือนกับเราไม่ได้อยู่ในเวงวังไอสวรรค์ แต่เสวยก็แตกต่างกันไป เจ้ากลับไปอาสมเถิดมัทรี เดี๋ยวลูกรักทั้งสองเราตื่นขึ้นมาแล้ว มองไม่เห็นเสด็จแม่ขึ้นมาลูกทั้งสองจะร้องนะมัทรี
เพคะพระองค์แต่ความฝันครั้งนี้ไม่มีอะไรแน่นะเพคะ
เราเคยโกหกเจ้าหรือมัทรี
เพคะพระองค์ ส่วนสมเด็จพระนางนาฏมัทรี ได้ฟังคำทำนายความฝันจากองค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรแล้ว แม้ว่าพระนางจะยังเคลือบแคลงในคำทำนายฝันนั้นก็ตาม แต่ด้วยความเกรงพระราชหฤทัยจึงจำต้องกราบถวายบังคมลา ย้อนกลับไปยังอาสมขณะนั้นเวลาใกล้รุ่งสางสว่างพอดี พระนางปลุกประโลมกัณหาชาลีให้ตื่นขึ้น แล้วนำกัณหาชาลีไปอาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัว และแล้ว น้ำพระเนตรของพระนางก็หลั่งไหลลงอาบแก้ม กัณหาชาลีลูกรักของแม่ เมื่อคืนนี้แม่ฝันร้ายเหลือเกินลูกเอ้ย แม่ไปถามพ่อของเจ้า แต่พ่อของเจ้าก็บอกว่าไม่มีเหตุผิดประหลาดประการใด แต่แม่ บอกเลยนะลูกว่าแม่ไม่สู้จะไว้ใจเลยสักนิดชาลีเจ้าเป็นชายฟังแม่ให้ดีนะลูก ถ้าหากว่าแม่เข้าประตูป่าไปแล้ววันนี้ เลี้ยงน้องให้ดี กันหาก็เช่นเดียวกันนะลูกนะเป็นผู้หญิงของการละเล่นอย่าให้มันเพลิดเพลินตามใจตนเองให้มากนัก ถ้าหากว่าลูกทั้งสองของแม่เป็นอะไรไปแล้วแล้วก็ แม่มัทรีคงนี้คงจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ไปเถอะลูก แม่จะนำเจ้าไปฝากพ่อของเจ้าเสียก่อน ก่อนที่แม่จะออกสู่ประตูป่า พระ พุทธเจ้าข้า ได้โปรดกระหม่อมฉันด้วย ช่วยเพื่อแผ่